มันนี่ไว้แห้ง ตอนนี้กำลังปรับบ่มันเลิกบ่ มันเลิกแห้งบ่ บดอัดบ่
ผมบ่ได้มานำจังซี่นะ
โอ้มันขุดเลิกแห้งบ่
แห้งดีร้อย มือหลัง
บ่ นี่พื้นนี่เทแล้วต้องซ้ำนี่เห็นบ่
แม่น
โอ้ ยังว่าเอาทรายลงหลายเตือเลยนี่
อย่างหลายเลย
พูด หลังจากบดอัดแล้วก็เอาทรายลงบ่
แม่น
ตอนนี้ทรายหลายเติบเลยนี่เนาะ เอา บ่ยากหรอกคนมีแมคโครอยู่ <laughs> เอาทรายมาได้ใส่บุ
แค่พูดนะ
โอ้
มาหยังนี่บ้านอยู่นี่บ่
บ้านอยู่นี่
บ้านอยู่ไส
อยู่นี่อยู่หลังเขตนั่นดิ ขุดลงเลิกหลายก็ยากเนาะ เห็นว่าครับพี่น้องกำลังเทถนนครับกำลังเทถนน โอ้อยู่หน้าตลาดสดครับตลาดนี่ ทางรถไฟครับตลาดโต้รุ่ง โอ้ที่พัฒนาตัวนี้ครับพี่น้องเลย เอาทางลาดยางออกเทคอนกรีตมาเนี่ย